มนต์สิทธิ์โชว์เลขชุดใหญ่เผยที่มาเลขแต่ละตัวมาจาก ใกล้วันรู้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2564 เข้ามาเต็มที่สายเสี่ยงทายต่างพากันหาเลขเด็ดเลขดังจากสถานที่ต่างๆหรือซื้อเลขตามดารานักร้องที่ออกมาเผยเลขเด็ดแบ่งปันโชคลาภให้กับแฟนคลับ หนึ่งในนั้นคือ มนต์สิทธิ์คำสร้อย นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศ ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ล่าสุด พร้อมระบุว่า งวดนี้ชอบ630 057 756 482 ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการชั่วโมงมีเท่าที่เห็นครับ แต่จะซื้อเพิ่มอีกอยู่นะ อันนี้แค่น้ำจิ้มเบาๆครับ ไม่สนับสนุนให้ซื้อตามนะครับ เฉพาะคนชอบหามโอ๊ะหวยเท่านั้น 30 เมษายนวันเกิดพ.ศ.ออกไปแล้วส่วน 56-57 อายุผมส่วนเลข 482 คะแนนรายการทีวีที่สะสมได้ครับ